ตุนไม่ได้มาแล้วตุนมายัง มีแต่เกจิดังๆทางนั้นนะครับ นั่งพันรับทรัพย์นะครับ <coughs> หลวงปู่สมานครับ หลวงพี่เลี้ยงก็มาด้วยนะ แล้วก็หลวงปู่ดานะครับ หลวงปู่อุทัย หลวงปู่สมานนะครับแล้วก็ พระอาจารย์สุรศักดิ์ครับ แชร์
ให้พี่เอ็มแชร์นะ
เข้าไปห้องนะ แชร์เข้าไปห้องไหนวะ ห้อง
ผมไม่ได้อยู่ห้องเฮียดิเครื่องเนี้ย ให้พี่เอ็มแชร์แล้ว
แชร์เข้าไปในห้องไอนะ จะแชร์ยังไงวะต้องแชร์ได้ว่าแชร์ยังไง
นี่ไงเข้ามาโดนเต็มแล้วเนี่ย
เต็มยังไงล่ะสิยังไง
พิธีเริ่มนะครับวันนี้ก็ 13:07 น. ขาดไม่ได้นะครับการพิธีนะครับจุดเครื่องทอง สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์
อ้าว หลวงพี่เลี้ยงรู้จักไหมหลวงพี่เลี้ยง
พี่เต้ขึ้นมา
เขาไลฟ์
เฮ้ยว่าไปเรื่อย
เทียนดับ เทียน
我先走了
อ่ะโอเค
我要赶
ช่วยจับก่อนช่วยจับก่อน
我要去ลพบุรี
ไฟแช็กไฟแช็ก
มี
ก็จุดเทียน
เอ้า
ก็จุดเทียนมาจุดเทียนจุดป่ะ
เดี๋ยวดิคนอื่นจุดยังอ่ะองค์อื่นอ่ะ ยังไม่จุดนี่ สวัสดีครับนินการ สวัสดีครับสวัสดีครับ เนินกันเข้ามาเนินกัน
สวัสดีครับหนึ่งการ ไวซีไปแล้ว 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 เขาบอกเขาจะไปชลบุรี ไวซี ชลบุรี
ไปทำอะไรอ่ะ
ชมไวซีไวซีนักข่าว
รู้แล้ว อ้าว เขาไม่อยู่คุณฝึกงาน
ฮะเขามีธุระ พี่สาวของอาจารย์เฮลแต่งงาน ไม่รู้ลูกสาวเขาแต่งนะลูกเขา
แต่ก็ยังดีนะเขายังมานะ
เดี๋ยวก็มีนัดนะนัดผีนะเที่ยวได้ไม่รู้หลูมาถ่ายรายการด้วย ฮะ
บอกเนนกันที่เสียดายเนนกันไม่มา
เขาไม่ชอบไทยคือ นัดแล้วก่อน นัดนะมาถ่ายรายการด้วยนะครับ ใครยังไม่มียอดสามารถสั่งกับสุนจงได้นะครับ สามารถติดต่อสุนจงได้นะครับ เนียนกันก็อยู่นะติดต่อเนียนกันก็ได้นะครับ อ้าวประทัด ประทัด ประทัด ประทัด
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆนะครับสาธุครับสาธุครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ สวัสดีทั้ง16คนดูครับ
ไอ้ก็อ่านไม่เป็นไงอ่านไม่เป็น
สวัสดีครับพี่เอ้ยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ทองมาด้วยครับ
รู้สึกว่า
สวัสดีพี่ถ้าร้อนก็เปิดแอร์ด้วยครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
กด subscribe ด้วย
นะครับ นะฝากติดตามด้วยครับพี่นะนั่งพานรับทรัพย์นะครับหลวงปู่สมาน
ครับ
นะครับ นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะเป็น เจจิตนครสวรรค์จัดสร้างนะครับสาธุครับสวัสดีพี่นักล่าฆาตกรครับสวัสดีครับพี่ นะพิธีเข้มขลังมากพี่นะครับ มีแต่เกจินะครับดังๆนะเกจิหัวแถวเลยครับนะในการบอกเสียดายมากไม่ได้มานะโอ้โหผมบอกให้ ในการรู้เรื่องเลยนะครับ นะครับ นะฝากพี่ๆด้วยนะครับนะสวัสดีพี่ นะครับธนพัฒน์ด้วยพี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่นะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สาธุครับสาธุครับพี่นะเฮงๆรวยๆนะครับทุกท่าน นะครับตอนนี้แบบคึกคักมากนะครับ นะครับนะตอนนี้หลวงปู่นั่งอธิษฐานจิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สมานหลวงปู่อุทัยนะครับ นะสวัสดีทุกท่านเลยครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่ นะครับ นะฝากไว้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะพี่นะนั่งพาน รับทรัพย์หลวงปู่สมานนะครับสร้างไม่เยอะนะครับรุ่นนี้ นะ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นนั่งพาน นะครับนั่งพานรับทรัพย์หลวงปู่สมานนะครับปลุกเสก วัดประดู่นะครับพระอารามหลวง นะครับ นะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับพี่พูดคุยสอบถามกันได้นะ อันไหนรู้ผมก็จะตอบให้นะอันไหนไม่รู้ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับหลวงปู่สมานเอ้ยไม่ใช่หลวงปู่อุทัยนะครับท่านนี้หลวงปู่อุทัย นะครับนี่ครับหลวงปู่สมาน นะครับนั่งหลับตาอธิษฐานจิตนะครับ
แชร์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ให้หน่อยครับแชร์หน่อยพี่
เฮ้ยคนดูเยอะนะวันนี้
เอา140คนปะล่ะ140คน
ยิงอะไรยิงตาเหรอ
ทุกอย่างก็ซื้อได้ อ้าว
แชร์แล้วครับพี่ธนพัฒน์บอกแชร์แล้วครับ
ขอบคุณครับพี่ธนพัฒน์ขอบคุณครับพี่ธนพัฒน์ไม่มาเลย
เสียดายนะพี่ธนพัฒน์เขาอยู่ไกลไหม
ไม่ไกลเราอยู่รังสิต
โอ้ยรังสิตพี่ธนพัฒน์เร็วยังทันอยู่
รีบปั่นจักรยานมายังทันอยู่
ดูพระอาจารย์มันต่อดีกว่าพี่ ทำงานหยุดไม่ได้เลยครับโอ้ยไม่เป็นไรพี่นะ เข้ามาดูไลฟ์ก็โอเคแล้วพี่นะครับนะ เอาที่สะดวกนะครับพี่สะดวกแบบไหนก็ได้ทั้งนั้นพี่นะ นะครับเข้ามารับชมเข้ามา ดูไลฟ์ก็ดีใจแล้วครับ นะครับสาธุครับสาธุนะ นะครับ นะครับนี่ เดี๋ยว
ไม่เห็นแล้วเหรอ
ไม่รู้ใครอะคนนี้ผู้หญิงอะ
อ๋อแม่นกของนี้
เอ้ยอีกูเปล่า
ตอนนี้เราอยู่ที่อันนี้นะสมุทรสงครามนะครับวัดประดูนะครับ
วัดประดูสินวีไอ้พี่นิวไก่ชน
ใครอ่ะพี่จ๋า
พี่นิวไก่ชนเขาสาธุ สาธุครับพี่สาธุครับนะเฮงๆรวยๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง
ใครยังไม่มีรุ่นนี้เก็บได้เก็บนะครับ
เฮ้ยเขาบอกว่ารอ
ไม่ใคร
เขาบอกว่ารอลุ้นเขาบอกว่าสาธุสาธุครับ
เนี่ยอ๋อ
มีเมื่อกี้คนในไลฟ์บอกว่าเขารอแบ่งปันรายการลุ้นอยู่
มี เวลารายการจองไม่จองเดี๋ยวราคาวิ่งก็มาซื้อ แต่รีบซื้อนะราคายังไม่เท่าไหร่นะยังเบาๆอยู่
รุ่น นั่งพานรุ่นนี้เป็นยันหมูรุ่นแรกใช่ไหม
ไม่รุ่นแรกมี
ไม่เราพูดถึงที่เราเพิ่งจัดสร้าง
ใช่รุ่นแรกเลย
นะครับเป็นยันหมูรุ่นแรกนะที่เพิ่งจัดสร้างนะในอยู่ในพิมพ์นั่งพานใช่ไหม
ใช่หลวงพ่อบอกว่าเขาหมู่ของเขาต้องอ้าปากนะครับ อันนี้คือหลวงพ่อให้เรายันคือหลวงพ่อเขียนเองเลยให้เราเองเลย
ผมบอกเลยว่ายันหมูเนี่ยทีเด็ด นะผมเห็นเหรียญจริงแล้วครับนะ
แล้วก็จะบอกว่าสายยันตะกร้อใช่ไหมล่ะแต่ที่หลวงปู่บอกว่าเอายำหมูเพราะยำหมูมัน
ใช่
คือหลวงพ่อชอบอะยำหมูเขาบอกหมูทองแดงเขาชอบแล้วต้องอ้าปากด้วยนะ
ใช่
คนก็วันนี้อยู่ที่ วัดประดู่พระอาราม
เดี๋ยวหลังจากพิธีเราก็ต้องวิ่งไปอันนี้นะวัดกาหลงนะครับ
ฝากติดตามด้วยฝากติดตามเดี๋ยวมีไลฟ์ต่อ
ฝากติดตามด้วย จะมีไลฟ์ต่อนะครับไปวัดกาหลงนะครับ เพราะว่าจะพาหลวงปู่สมานไปกับหลวงปู่สุดด้วยครับเดี๋ยวฝากติดตามนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไลฟ์อีกทีนะครับ รุ่นนี้ตั้งใจทำมากนะครับ